สวัสดีค่ะ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ เปิดบ้านที่จังหวัดภูเก็ต ไม่หรูหราแต่อบอุ่น บ้านอแมนด้าที่จังหวัดภูเก็ต เรียกได้ว่าเธอนั้นครองใจหลายๆคนด้วยความสวย อแมนด้าชาลีน ออบดัม ผู้เข้ารับตำแหน่ง Miss Universe Thailand ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และเป็นตัวแทนประเทศไทยในการประกวดนางงามจักรวาล สองพันยี่สิบ นอกจากนี้ยังได้รับตำแหน่ง Miss Grand Rising Star สองพันสิบหก และ Miss Tourism Metropolitan International สองพันสิบหก โดยในช่อง YouTube Miss Universe Thailand ได้โพสต์ภาพบ้านอแมนด้าที่จังหวัดภูเก็ต ซึ่งก็เป็นบ้านที่อแมนด้าอยู่มาตั้งแต่เด็ก บ้านหลังนี้คุณพ่อคุณแม่ช่วยกันสร้างขึ้นมา ตั้งแต่อแมนด้ายังไม่เกิด บ้านหลังนี้เก็บความทรงจำของอแมนด้าไว้มากมาย ทั้งภาพในวัยเด็กและภาพรับปริญญา ในตอนจบการศึกษา อแมนด้าชอบมุมโซฟาของห้องรับแขกมากที่สุด นอกจากนี้ยังมีเตียงสระผมของคุณแม่ เพราะคุณแม่เป็นช่างเสริมสวย ก่อนหน้านี้อแมนด้า Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ เล่าเรื่องราวชีวิตในแง่มุมที่ไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อน บอกเล่าด้วยตัวของตัวเอง โดยอแมนด้าเล่าว่าเธอเติบโตมากับคุณแม่ที่เป็นคนสุพรรณบุรี กับคุณพ่อที่เป็นคนแคนาดา ย้ายมาอยู่ที่ภูเก็ตเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว ทั้งคู่เจอกันบนชายหาด เธอเลยเป็นคนบนเกาะคนหนึ่ง เป็นคนธรรมดาที่ใช้ชีวิตอยู่บนชายหาดบนทะเล เป็นไปตามสภาพแวดล้อม มีพ่อแม่จัดหาอาหารให้ แต่พอไปเรียนแคนาดาทุกอย่างอิสระไปหมด เธอไม่รู้ว่าต้องควบคุมอย่างไร จนทำให้ปีแรกที่ไปเรียน มีคนพูดว่าไปกินหรือไปเรียน ทำให้เธอจุกที่คอ รู้สึกว่าไม่โอเค บั่นทอนจิตใจ พอกลับไปเรียนต่อจึงเริ่มควบคุมอาหารที่จะนำเข้าปาก การเติบโตในเมืองไทยเป็นครึ่ง ทำให้เธอรู้สึกไม่ฟิตอินกับคนที่นี่ มีความรู้สึกว่าเธอแตกต่างจากคนอื่น เข้ากับเพื่อนไม่ค่อยได้ ทุกคนจะมองว่าเธอเป็นชาวต่างชาติ อยู่ไม่ใช่ไทยพอ หลายคนมองว่าเธอมีความเป็นสุข มีครอบครัวอบอุ่น แต่จะบอกว่าไม่ใช่อย่างนั้น เธอผ่านทุกข์มาเหมือนกัน โดยเฉพาะจุดเปลี่ยนของชีวิต ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Daily Life Express ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปข่าวดังหวยเด็ด ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ